พร้อมแล้วเหรอ
ใช้ได้นะคะตกลง
พร้อมได้ยังไงนักดนตรีเดอะเลสกำลังมากางโน้ตอยู่เลยคุณนี่
ค่ะ คุณเล็กเดินมาละ
นะครับอันนี้ให้นักพูดขึ้นมาพูดนะฮะขั้นเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะให้นักดนตรี
ค่ะ ค่ะ เราก็นะคะคือใครที่ ขึ้นมาพร้อม
จ้า
น่ะนะคะก็ขึ้นเวทีได้เลยนะคะ
เพราะพี่ตุ้ยต้องไป test แผ่นก่อนนะถ้าเครื่องไม่อ่านอีก
ค่ะคุณเล็กบ้านดอนมาแล้วค่ะปรบมือดังๆให้
ปรบมือดังๆให้ด้วยครับ
FM 103.90 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
นี่ครับก็เขาเรียกว่าคนรักประชาธิปไตยด้วยกันมาเป็นเพื่อนกันมาให้กำลังแรงใจกันครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงาน นะครับรู้สึกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแดงทั่วหล้ามหาสงกรานต์ นะครับด้วยที่เดี๋ยวมีภารกิจนะครับก็จะขึ้นเวทีเร็วสักนิดหนึ่ง ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ เรามารวมพลังกันนะครับในคอนเสิร์ตที่จะ ช่วยนะครับพี่น้องของเรานะครับ ศิลปินนะครับหลายๆท่านวันนี้มีวงเดอะเรสแล้วก็ วงไฟเย็นนะครับก็คงจะ ได้รับฟังกันในโอกาสต่อไปนะฮะ ผมก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะ ร้องเพลงนะครับขอบคุณ พี่น้องนะครับที่ติดตามรับฟังคลื่นสถานี คนไทยหัวใจเดียวกันนะครับ 103.90 เมกะเฮิรตซ์ และก็กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ในต่างจังหวัดนะฮะวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับเป็นบทเพลงให้กันแล้วกันนะฮะ ยังเลยยังไม่ได้วางแผน
ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องที่อยู่ประตูกรุงเทพมหานครนะฮะนานๆจะขึ้นเวทีทีกับคนที่สวยนี่สั่นนะสั่นสู้นะฮะน้องกุ้ง นะฮะซึ่ง เคยดำเนินรายการด้วยกันนะครับที่วิทยุชุมชนคนแท็กซี่แต่ตอนนี้ก็ แตกสาขามาเยอะทีเดียวนะครับก็หวังว่าวันนี้ท่านจะดูคอนเสิร์ตแบบสนุกสนานเอาไหมฮะ ขอแผ่นนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะน้องกุ้งแตกสาขามาเยอะทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานนะครับเตรียมนิดนึง
วันนี้ท่านจะดู
นะต้องขออภัยนะครับ
แหมนะคะเครื่องเสียงข้างหลังก็ยังไม่พร้อมนะคะแผ่นจะใช้ได้หรือเปล่า ค่ะ
เดี๋ยวดูนะเพราะว่าถ้าแผ่นไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าถ้า เครื่องเล่นเล่นไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยแฟนรายการของเราทุกคนเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ก็คงจะมากัน หลายทิศทางนะ ครับไม่ทราบ
ถ้าใครอยากจะมาสนุกด้านหน้าก็เชิญเลยนะคะวันนี้เราทำเวทีไว้ลีลาดไว้แดนกันนะคะเต็มที่เลยนะคะลานกว้างเลยนะคะ
ครับก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อกี้ เห็นว่าพี่เล็กเขาจะไม่ขึ้นพอดีน้องกุ้งเรียกทันทีนะฮะ
อ่ะ
เป็นกำลังเสริมนะมิสเตอร์โจนะฮะผู้ดำเนินรายการของ 103.90 อีกท่านหนึ่งกำลังวิ่งไปวาง backing track อยู่นะครับ
อ้าวคุณพี่หนุ่มเสรภูมิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนที่เพลงจะมาใช่ไหมฮะเรามีของรางวัลนะฮะที่จะจับรางวัลบนเวทีวันนี้นะฮะ15 รางวัลต้องขอบคุณมากๆนะฮะสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง 5 เส้นนะครับและก็มีวิทยุ AM FM นะครับยี่ห้อพูดได้เนาะเพราะตอนนี้มีบูธมาขายราคาพิเศษนะฮะ450เขาบอกเพราะว่าคุณปรีชานะครับเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
Grand and Grand Sport นะครับมอบมา10รางวัลนะครับรวมแล้วอีก
ค่ะ
10,000 บาทนะครับ
แล้วบอกมีสร้อยคอทองคำด้วยเหรอคะ
5 เส้นนะ
โอ้โห
32,000แล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งกลับนะคะ
แล้วของรางวัลตรงนี้อีก
ค่ะ
นะฮะอีก10รางวัลใช่ไหม
โอ้โหค่ะ
ก็คือ15แล้วใช่ไหมโอ้โหแล้วคุณเปิ้ลมุกอดา
ค่ะ แล้วมีอะไรนะคะมีสร้อยพระ
อ๋อไอ้ตรงนั้นอย่าเพิ่งพูดเอานี้รางวัล 17รางวัลบนเวทีนะครับ
ด้านนั้นอ๋อเรามาตรงนี้ก่อน สร้อยคอทองคำนี่อาจจะจับตอนตีหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งกลับ
โอ้ย ไม่ไหวเดี๋ยวก่อน
<laughs>
นะฮะอีก2รางวัลเป็น
ค่ะ
QZ นะครับก็คือ box กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับกดปุ๊บติ้ดปั๊บเอเชียอัปเดต
ค่ะ โอ ค่ะ
DNN ดูเราตอนนี้นะฮะคอนเสิร์ตนี้
โอ้ ค่ะ โอ้
ได้ตลอดจนถึงนี่เขามี
ถึงไหนคะ
โอ้ mobile เขามา
โมบาย DNN มาปรบมือให้สำนักข่าว DNN หน่อยค่ะ
นี่เห็นไหมปรบมือดังๆด้วยครับ มาถ่ายทอดแล้วก็ทีมม้าเร็วของเรานะฮะสุดยอดเลย
พี่ม้าเร็วนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไทย Voice ของเรานะครับ
ค่ะแล้วก็คุณ เนี่ย
นี่เหรอคุณไม่รู้จักคุณไมเคิลเหรอ
รู้จักค่ะ
ไม่นะฮะ
ก็จะให้พี่พูดชื่อไง
แหมจริงๆแล้วก็คือรู้ทัน
ไมเคิลเชิญยิ้ม
ถูกต้องนะ
ค่ะ
ไม่เชิญเขาก็ยิ้มคนนี้นะ
ค่ะเอาละค่ะพร้อมไหมยังคะ
ยิ่งได้ตังค์ยิ่งยิ้มนะฮะ
พร้อมยังคะ
ถ้าพร้อมแล้ว sing a song มาเลยนะครับแล้วจะมอบไมค์นะฮะให้นักร้องนะครับเชิญครับ
อ่ะ เปิดเลยค่ะ
คอยติดตามชุดใหม่นะครับที่ผอ.เล็กบันดอนผมซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์พร้อมทั้งแต่งเพลงให้ อีกไม่นานครับนะครบชุดเมื่อไหร่แล้วจะออกแผงวางแผงทันทีนะครับ
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่น จากแฟนแฟน เล็กแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนๆให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนให้เล็กทุกที่ปราณีหลังไหล ผมขอฝากน้ำเล็กบ้านดอนเอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจอย่างนี้ทั่วแดน จะ อยู่คู่แฟนแฟนเล็กไม่เคยคิดเก่งหรือดังกว่าใครใคร ยกให้ผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้เด็กบ้านดอน ขอ องค์เทวา สถิตในลากว้างใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา แฟนจงเชื่อใจ ผมไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาเล็กไม่ลืมแฟนแฟน จะ อยู่คู่แฟนแฟนเล็กไม่เคยคิดเก่งหรือดังกว่าใครใคร ยกให้ผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้เล็กบ้านดอน ขอ องค์เทวาสถิตในลากว้างใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา แฟนจงเชื่อใจเล็กไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาเล็กไม่ลืมทุกคน ครับขอบคุณครับ ครับ ก็
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับนะขอบคุณแฟนรายการแม่
ครับผม
แฟนคลับเยอะทีเดียวน้องกุ้ง นะฮะนี่เป็นเพลงแรกนะซึ่งพี่เล็กร้อง แล้วก็จะมีเพลง2เพลง3ต่อไปนะร้องแล้ว และล่าสุดนะช่วงนี้ นะฝากไว้ด้วยนะฮะ คงจะผลงานหลังจากสงกรานต์แล้วพี่เล็กบันดอนก็คงจะเต็มแผ่นนะครับนี่ไปคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตต้องพูดเรื่องคอนเสิร์ตนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องกุ้งนะขออวยพรให้พี่น้อง ดูคอนเสิร์ตอย่างสนุกสนานครับทีมงาน 103.90 เมกะเฮิรตซ์นะ ขออวยพรให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับช่วงสงกรานต์นี้สนุกสนานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหนุ่มเสรภูมิและก็พี่เล็กบันดอนด้วย
ขออวยพรให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับช่วงสงกรานต์
นะครับ